สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Pierrot ยี่สิบสาม Channel นะครับ วันนี้ก็ยังอยู่ในเกม Moonlight Blade นะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยหลังจากที่คลิปก่อนนะครับผมแนะนำไปบ้างแล้วว่าเกมนี้เนี่ยมีอะไรเด่นบ้างครับและมีทีเด็ดของความสนุกจากเกม MMORPG เกมนี้เป็นยังไงบ้างเนี่ยวันนี้ผมก็จะมาแนะนำการ Pre-Register ครับหรือการเปิดลงทะเบียนล่วงหน้าในการเล่นเกม Moonlight Blade เซิร์ฟไทยกันนั่นเองนะครับมาครับผมเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าของรางวัลที่เราได้ในการลงทะเบียนล่วงหน้าเกมนี้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับก็สำหรับคนที่สนใจที่จะลงทะเบียนล่วงหน้าเพื่อมาเล่นเกม Moonlight Blade นะครับผมเซิร์ฟไทยนะให้เราเนี่ยเข้าไปที่เว็บนี้นะเว็บที่อยู่ตรงหน้าคุณผู้ชมนะครับ เอ็ม บี เอ็ม ดอท การีนา ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับก็เข้าไปที่เว็บนี้เลยนะครับผมก็ไปลงทะเบียนกันได้เลยครับไม่ว่าจะเป็นการลงทะเบียนผ่าน Google Play หรือ App Store นะครับแต่ว่าในเว็บเนี่ย App Store มันบอกว่าเร็วๆนี้นะผมยังไม่มานะแต่ก็เนี่ยลงทะเบียนที่ Google Play ก่อนได้เลยครับผม พอลงทะเบียนไปนะครับผมเนี่ยพอเข้าไปปุ๊บเนี่ยเราก็ลงทะเบียนล่วงหน้านะครับปั๊บเนี่ย อ่ะจากนั้นเนี่ยพอเราลงทะเบียนนี้เสร็จแล้วเนี่ยพอเกมมาถึงปุ๊บเนี่ยนะครับที่มันเปิดแบบว่าเป็นเซิร์ฟแบบว่าเซิร์ฟจริงอะไรกันนะ เราก็จะได้ของรางวัลต่างๆมากมายเลยนะครับผมก็ไม่ว่าจะเป็นตั๋วฟ้า เก้าสิบเก้า ใบนะครับเหรียญเงิน แปดหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด เหรียญ แล้วก็ของอื่นๆอีกนะครับผมอันนี้เนี่ยก็เป็นรางวัลส่วนรายบุคคลนะครับมันยังมีรางวัลที่ได้หากลงทะเบียนครบตามเป้าด้วยนะครับคุณผู้ชมเห็นตรงหน้านะครับที่เป็นเลขแสนนะครับก็ถ้าเกิดว่ามันได้มากกว่านี้นะครับมากขึ้นไปเรื่อยเนี่ยเราก็ยิ่งได้ของรางวัลเยอะนั่นเองครับตอนเกมนี้เปิดให้เล่นในเซิร์ฟไทยแล้วนั่นเองครับเพราะงั้นเนี่ยก็ยิ่งลงทะเบียนเยอะเราก็ยิ่งได้ของรางวัลตอนเกม Moonlight Blade เข้าเป็นเซิร์ฟไทยได้นั่นเองนะครับ อ่า และนอกจากรางวัลในเกมแล้วเนี่ยมันก็ยังมี รางวัลอื่นๆอีกนะครับผมอ่านี่ก็เป็นส่วนของรางวัลรายบุคคลนะที่ผมบอกไปนะตอนที่เราลงทะเบียนแล้วนะครับลงทะเบียนเมื่อกี้แล้วนี่นี่ครับเนี่ยตั๋วฟ้า เก้าสิบเก้า ใบเหรียญเงินนะครับผมตำราวีรชนฉายาบุกเบิกยุทธภพนะครับผมวันนี้ ตอนเกมที่มันมีแบบว่าแปลไทยมาเนี่ยเซิร์ฟไทยมาแล้วเนี่ยเราก็ได้ของรางวัลนี้ตอนที่เราเข้าไปเล่นนั่นเองนะครับ นะ อ่ะและส่วนอันนี้นะครับจะเป็นส่วนของรางวัลใหญ่นะครับที่เราเนี่ยต้องไปลุ้นกันอีกนะครับก็จะมีอะไรบ้างนะครับผมก็ตามนี้นะ iPhone สิบสาม Pro Max นะครับผม iPad Air นะครับแล้วก็มีโอกาสลุ้นการ์ดจอ GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ ด้วยนั่นเองครับผมอันนี้นะครับเรียกได้ว่าของรางวัลใหญ่เนี่ยเพียบเลยนะครับโดยการลุ้นเนี่ยในของรางวัลใหญ่นี้เนี่ยเราก็ลงทะเบียนตามหน้านี้เลยนะก็กรอกอีเมลนะครับกรอกเบอร์โทรนะครับผมแล้วก็จะมีปุ่มแชร์นะพอยืนยันข้อมูลเสร็จเนี่ยมันจะมีปุ่มแชร์ให้นะครับให้เราแชร์เนี่ยไปใน Facebook ของเราพร้อมตั้งแคปชั่นนะผมพูดถึงเกม Moonlight Blade เด็ดๆนะเพื่อให้เพื่อนๆของเราเนี่ยมารู้จักเกมแล้วก็ลองเล่นเกมนี้นะครับแล้วก็ติดแฮชแท็กด้วยนะครับ แฮชแท็ก Moonlight Blade นั่นเองนะครับผมจากนั้นเนี่ยก็โพสต์เป็นสาธารณะนะ แค่นี้เนี่ยเราก็มีสิทธิ์ร่วมรับของรางวัลในกิจกรรมนี้แล้วนะครับผมรางวัลใหญ่พวกนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับผมคุณผู้ชมครับ ส่วนนี้เนี่ยก็อย่างที่ผมบอกไปนี่เป็นรางวัลที่ลงทะเบียนครบยอดนะครับอ่ะตอนนี้มันอยู่ที่ สองแสนเนาะเนี่ยก็จะได้ตำราวิญชนขั้นหนึ่ง สิบใบอะไรอย่างเงี้ยนะ สามแสนห้าเนี่ยก็ได้สีราชำระอะไรนะครับเนี่ยพอถึงหนึ่งล้านก็ได้นี่นะครับตัวละครเลยนะครับผมนะเรียกได้ว่าแจกกันเยอะมากๆเลยนะสำหรับเกมนี้นะก่อนที่เกมนี้จะเข้าเซิร์ฟไทยอะไรกันนะครับโอเคอ่ะและอันนี้ก็เป็นในส่วนของรางวัลทดสอบเกมนะครับผมก็คือเราเนี่ยพอชวนเพื่อนมาเล่นนะครับในเกมนี้นะ เราก็ได้ของรางวัลตามนี้นะครับผมเนี่ยชวนเพื่อนได้หนึ่งคนเนี่ยก็ได้เนี่ยอุปกรณ์เสริมอะไรพวกนี้นะครับเนี่ยชวนเพื่อนได้สามคนเนี่ยก็ได้ของรางวัลนี้ครับของรางวัลนี้เนี่ยมันไม่ได้แค่คนชวนนะครับคนถูกชวนก็ได้รางวัลเหมือนกันนะเพราะงั้นเนี่ยทั้งเราและเพื่อนเนี่ยก็ได้ของรางวัลทั้งสองทางเลยนั่นเองนะครับอ่ะส่วนกรอกโค้ดเนี่ยครับ close beta ของเกมนี้นะมันจะมีโค้ดในการที่เราดูงาน Garena World นะครับตามที่ผมบอกไปในคลิปที่แล้วนะผมบอกละเอียดไปในคลิปที่แล้วนะครับก็ใครที่มีโค้ดเนี่ยก็มากรอกได้ที่ตรงนี้ได้เลยนะครับผมเพื่อแลกสิทธิ์รับไปนะครับลองดูคลิปที่แล้วได้นะผมบอกไปแล้วนะครับโอเคอ่ะเกมนี้ก็อย่างที่บอกไปครับเป็นเกมที่สวยมากนะผมเป็นเกม MMORPG ที่มีกราฟิกค่อนข้างสวยแล้วก็gameplay ก็สนุกด้วยนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะเป็นคลิปเชิญชวนทุกคนเนี่ยมาให้ลงทะเบียนล่วงหน้าของเกม Moonlight Blade กันนะครับเกมก็จะมีภาษาไทยให้เราเล่นภายในเร็วนี้แล้วเนาะใครที่สนใจของรางวัลต่างๆในเกมนี้เนี่ยก็จัดไปครับผมไปลงทะเบียนกันได้นะครับตามที่ผมบอกไปได้เลยนะแล้วเจอกันในเกมนะครับผมส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนละเนื้อเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบายครับ
到开封了，传讯给婉儿吧。
一律押入大牢。
等一下！哎哎哎哎！别打了！
你是何人？敢阻官兵办案？
好久不见。
你今天
对呀，这是
你的声音。
此番忙碌，不用替我。这次婉儿给少侠准备了惊喜，随我一道去看看吧。
你可别当我天波府是软柿子！
天波府人才辈出，在下历来敬重，但如今从胡校尉来看，却欠了几分归属。
住手！此处乃后宫重地，若惊动父皇母后，你们也不怕葬送了自己的身家？
接受刑罚。
此乃中原地界，大宋京城，岂能容你们辽人胡作非为？
这是对小公主不敬，小公主会下令抓你们。
这里是宋都开封，何时轮到辽邦的公主发号施令？
这就带你们去天波府，按大宋刑律定罪。
告诉你们公主，日后在城中谨言慎行。
遵命。
小爷我才不会怕你们！哎，怎么又来了一批？
小心应战。
本公主带母后来开封贺寿，这次。